นี่รถอ่าบขส เมเจอร์รังสิตนครนายกมสว เทพนะครับอ่ามาส่งให้เลยนะครับ ถึงหน้ามอตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่นั่งรถ ตู้มานะครับ จากกรุงเทพนะครับรังสิตนะครับ บอกเขาบอกคนขับนะครับอ่าเบอร์โทร รถคันนี้ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม ห้า หก เก้า เจ็ด นะครับ หมูนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ไปลุงอ้วนก็ไปอีกแล้วนะสามสี่คัน โอเคลูกค้าก็มาเช่า จากอ่าลูกค้าเอารถมาคืน ก็จะทำความสะอาดรถทุกคันนะครับ ทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อ่าตรวจเช็คสภาพ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดแล้วก็ เชื้อโรคนะครับ เพราะว่า ลุงทำการให้ ล้างให้ทุกครั้งก่อนที่จะปล่อยให้ลูกค้าคนต่อไปมา รับรถอีกช่วงต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น Yamaha Aerox นะครับ ปีสองพัน ยี่สิบสอง เอาปีสองพันยี่สิบสอง โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์นครนายกนะครับรายวันรายเดือนนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ลุงอ้วนมอเตอร์ไซค์เช่านครนายกนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หก สอง นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ